ต่อไปก็คือ Indicator ค่ะ การใช้ Indicator นะคะ ก็จะช่วยให้การเทรดของเราแม่นยำมากขึ้นค่ะ แต่ว่า Indicator ที่อยู่ในโลกของการเทรด Forex นั้นก็มีเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยใช่ไหม วันนี้จะแนะนำเพียงแค่ สอง ตัวพื้นฐานที่จะทำให้การเทรดของเราพัฒนามากขึ้นและเทรดแม่นยำมากขึ้น ตัวแรกก็คือตัว moving average ค่ะ moving average นะคะ เป็นค่าเฉลี่ยราคา ใช้ดูแนวโน้มของตลาดค่ะ หาราคาผ่านเส้น moving average ขึ้นไป แสดงถึงการเริ่มต้นของขาขึ้น หรือขาลงที่ชัดเจน อีกตัวหนึ่งก็คือ Relative Strength Index หรือ อาร์ เอส ไอ ค่ะ ช่วยดูความแข็งแกร่งของราคาค่ะ เราจะดูที่บริเวณที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ ก็แปลว่าเกิด Overbought และถ้าหากว่าน้อยกว่า สามสิบ ก็เป็นการ Oversold ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณเริ่มดู อาร์ เอส ไอ อุณแนะนำค่ะว่าเริ่มดูตรงที่เส้น ห้าสิบ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการเลือก time frame ค่ะ การเลือก time frame ที่ใช่จะช่วยให้การเทรดของคุณเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าในหน้ากระดานเนี่ยเราจะเห็นว่ามี time frame แต่หนึ่งนาทีไปจนถึง หนึ่ง เดือนใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าการเทรดของเราจะเหมาะกับ time frame ไหน ถ้าหากว่าคุณนะคะเป็นคนที่เทรดระยะสั้นสั้นมากค่ะ หนึ่ง นาทีถึง ห้า นาทีเนี่ยเป็นการเทรดแบบสไตล์ day trade นะคะ ก็จะช่วยให้คุณทำกำไรเคลื่อนไหวในระยะสั้น หรือคุณจะใช้ไปจนถึง สิบห้า นาที สามสิบ นาทีก็ยังถือว่าเป็นการเทรดในระยะสั้นค่ะ ต่อไปการเทรดระยะกลางนะคะ ใช้ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงไปจนถึง สี่ ชั่วโมงค่ะ จะเหมาะกับการเทรดที่เป็นสไตล์ swing trade ที่คุณถือออเดอร์เนี่ย หนึ่งถึงสาม วันค่ะ และสุดท้ายค่ะ การใช้ time frame ระยะยาวที่เป็น หนึ่ง วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรด position หรือเทรดระยะยาวค่ะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลาคุณรู้ว่าสไตล์การเทรดของคุณอยู่ใน time frame ไหน การเลือกโบรกเกอร์ การเลือกพอร์ตก็สำคัญนะคะ และข้อสุดท้ายที่คุณจะต้องรู้เลยก็คือเรื่องของการตั้ง stop loss และ take profit ค่ะทำไมถึงเรื่องนี้ถึงต้องเอามาเน้นย้ำเพิ่มถึงความสำคัญนะคะ เพราะว่าการมี stop loss มันจะช่วยล็อกการขาดทุนของคุณ และการที่มี take profit จะช่วยล็อกกำไรของคุณที่คุณควรจะได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เริ่มต้นหรือเทรดมาสักพักหรือมืออาชีพ เขาจะต้องมี สอง ตัวนี้ค่ะ stop loss และ take profit stop loss นะคะ เป็นระดับราคาที่เมื่อราคามาถึงเราจะปิดออเดอร์ในตำแหน่งนั้นอัตโนมัติเพื่อลดการขาดทุนเมื่อราคาเคลื่อนไหวผิดทางจากที่เราคาดการณ์และ take profit เขาเป็นระดับราคาที่ตั้งเอาไว้เมื่อราคาไปถึงจุดที่เราต้องการทำกำไรเพื่อล็อกกำไรในตำแหน่งนั้นๆค่ะ การที่มีทั้งสองจุดนี้จะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงและลดความเครียดจากการเทรดได้เป็นอย่างดีค่ะ เห็นไหมคะว่าการอ่านกราฟ Forex นั้นไม่ยากเลย เพียงแค่คุณเริ่มต้นจากสิ่งที่เราแนะนำในวันนี้ค่ะ รับรองเลยว่ามันจะช่วยให้คุณเทรดและอยู่ในตลาดได้แบบนานๆเลยค่ะ และทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอแน่นอน ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการอ่านกราฟสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ